เมื่อวันนี้ก็จะพูด เรื่องบทพระกรรมฐาน และก็มีพระนิพนธ์ พระพุทโธชื่อเรือนแอร์ และได้มาถวายสังฆทานด้วย <coughs> ทั้งโยมปรีชาโยมเฉลิมศรีได้มาถวายสังฆทาน แด่พระภิกษุสงฆ์อยู่ที่วัดเทพลูกอุดร <coughs> และขอกรรมฐานด้วย ส่วนอานิสงส์สังฆทานนั้นก็มีมากมายก่ายกอง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น ได้ตรัสไว้หลายประเด็น สังฆทานนั้น เรียกว่าทานบารมี เป็นเบื้องต้น บารมี30 ทัศ กว่าพระองค์จะฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ ก็อาศัยทานบารมีส่วนนี้ จึงได้ตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นศาสดาเอกแห่งโลก <coughs> พอครั้งสมัยก่อน ชมพูทวีปสมัยนั้น <coughs> เป็นคนเห็นแก่ตัวเป็นส่วนมาก มีแบ่งชั้นวรรณะ เรียกว่าพราหมณ์เรียกวรรณะกษัตริย์ วรรณะพราหมณ์วรรณะแพทย์วรรณะสูตร เหล่านี้เป็นต้น แบ่งชนชั้นกัน เท่าทุกวันนี้ก็ยังมีแบ่งกัน ยกตัวอย่างเช่นมหาตมะคานธี เป็นคนกอบกู้เอกราชได้จากประเทศอังกฤษ สมัยต่อมาแกก็เป็นนายกรัฐมนตรี ที่ประเทศอินเดีย แต่ถึงกระนั้นผู้มีพระคุณ เรื่องการเมืองเป็นเรื่องที่ ไม่มีที่สิ้นสุดอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังแกก็ถูกลอบวางยิงเสียชีวิต อันนี้พูดถึงเรื่องเหี้ยมโหด ของประเทศอินเดีย ตระกูลมหาตมะคานธีนั้นเรียกว่าเกือบจะสูญพันธุ์ แต่ก็ยังมีอยู่หรอกนี่คือพูด เรื่องแบ่งชั้นวรรณะซะก่อนเรื่องบทพระกรรมฐานนั้น ก็เป็นการดี <coughs> เมื่อบวชเข้ามาแล้วในพุทธศาสนานั้น ต้องมีการศึกษาเล่าเรียน เป็นเบื้องต้น เรียกว่าให้ได้เป็นพระสูตรหรืออย่างน้อยก็เล่าเรียน ได้ตีโทเอกหรืออะไรทำนองนี้ และหยิบไปเป็นข้อวัดปฏิบัติ พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า <coughs> ถ้าภิกษุเราใดตั้งอยู่ในกายคตาสติ นั่นแหละคือทางไปมรรคผลนิพพานเริ่มแรก หมายความว่าธาตุกรรมฐานก็ได้ ให้เราท่องจำเอาเฉพาะภาษาไทยก็ได้ เป็นกรรมฐานเบื้องต้น ยกตัวอย่างเช่นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืด ไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าเยื่อมาในสมอง อันนี้เป็นส่วนของธาตุดิน ธาตุน้ำก็ดีเสลดหนองเลือดเหงื่อมันข้นน้ำตาเปลมันน้ำมูก ไขข้อน้ำเยี่ยวเหล่านี้เป็นต้น อย่างหลวงปู่ว่านะภาษาไทย ทุกวันนี้เพี้ยนไปมาก มันเพี้ยนเพราะ นักวิชาการหรืออะไรก็แล้วแต่ อยู่ในโทรทัศน์ เช่นไปเบาไปเยี่ยวเขาก็เรียกว่าไปฉี่อะไรทำนองนี้ เรียกว่ามันเพี้ยนไปมาก ควรจะอบรมสั่งสอนกันสมัย พวกนี้จะไปอายทำไมเช่นเข้าห้องน้ำไปเบาไปอะไรก็ว่าไปเบาไปเยี่ยว มันก็หมดเรื่อง มันจึงจะถูกกับภาษาไทยที่แท้จริง อันนี้เขาพูดแบบนั้นเราก็ไม่ต้องเอาตามเขา ไปเบาก็ว่าไปเบาไปเยี่ยวก็ว่าไปเยี่ยวเบาก็เยี่ยวก็อันเดียวกันนั่นแหละ นี่เป็นกรรมฐานเบื้องต้นก่อนเราจะไต่เต้าขึ้นไป เรียกว่าค่อยไต่ค่อยเต้าขึ้นไปเหมือนขึ้นบันไดขั้นที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ที่7ค่อยไต่เต้าขึ้นไป บำเพ็ญเพียร ต่อไปทุกวันทุกวันนั่นแหละ แล้วจึงมาเพียรเพ่ง อยู่ตรงดั้งจมูกหักอย่างหลวงปู่ พิมพ์ในลงในหนังสืออย่างหลวงพ่อมหาสมุทรหรือคัมภีร์นิพพาน แล้วก็ มีอานุภาพฌานสายฟ้าผ่าด้วย <coughs> อันนี้ให้โอวาท เจพระ นิพพลพระนิพนธ์ พระวุฒโธ ซึ่งมาขอขึ้นบทกรรมฐานบทพระกรรมฐาน ก็เป็นนิมิตหมายอันดีในชีวิตของเรา เกิดมาไม่ไร้ค่า ความจริงแล้วความเห็นแก่ตัว มันมีมากพระพุทธองค์จึงยกทานบารมีขึ้นเบื้องต้น คนมีเงินมากมายก่ายกองจะเห็นได้ว่า ไปเล่นการพนันประเทศชาติจะล่มจม ก็พวกการเล่นพนันเล่นฟุตบอลมั่งเดิมพันฟุตบอลจีปาถะ ซึ่งเป็นของเล่นของภาคอะไรของอะไรล่ะ ของทางชาวยุโรปหรือทางอเมริกาของเขา เรียกว่า พวกนั้นเขามีเงินทองมีเงินมีทองเหลือใช้ เขาก็มาเล่นทางนี้เอาไปมาเป็นเรียกว่าอะไร เลยพวกเราทางเอเชียก็ตามเขามั่ง เรียกว่าได้ยินข่าวว่าจะตั้งอะไร ตั้งกระทรวงกีฬาขึ้นมาแต่ไม่ยักก็ตั้ง กระทรวงธรรมการขึ้นมา ไม่รู้เป็นยังไงเพราะว่าประเทศไทยของเรา ละสำละสายก็ช่างเถิดละสำละสายอันนี้หลวงปู่พูดไปแบบ เรียกว่า ธรรมดา <coughs> ไม่กระทบกระเทือนหรอกเพราะว่าก็แล้วแต่รัฐบาลเขา จะทำอะไรก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาล ผลสุดท้ายความเสียหาย เกิดขึ้นกับประชาชนพลเมือง พืชผลทางเกษตรกรหรือกีปาถะ มีแต่ตกต่ำเท่านั้นเลย คำว่าเศรษฐกิจจะเฟื่องฟูขึ้นจะกระเตื้องขึ้นนั้น อันนี้ก็ไม่เป็นความจริงเราจะไปถือสา เมื่อบวชเข้ามาแล้วก็บางคนก็ว่านั่นแฮะ เขาบังคับมากเกินไปก็จะขอศึกขาลาเพศอันนี้ไม่จำเป็น ต้องศึกขาลาเพศเพราะว่าอยู่ในเพศ สมณะแล้วก็ <coughs> ไม่มีใครบังคับเราสึกได้ ได้ยินข่าวว่า พระทุกองค์ เฉพาะในกรุงเทพนะเฉพาะในกรุงเทพ หรือว่าต่างจังหวัดหัวเมืองใหญ่เช่นชนบทนี้ไม่เป็นไร จะให้มีอะไร มีเครื่องหมายติดหน้าอกตอนบิณฑบาต จะได้รู้ชื่อ ว่าชื่อว่าอย่างไรสังกัดที่ไหนอะไรเหล่านี้เป็นต้น กำลังถกเถียงกันอยู่ ตำรวจพระก็มีด้วย หรือว่า มียศถาบรรดาศักดิ์ก็ช่างหลวงปู่ว่าผลดีก็มี ส่วนผลเสียจะมากกว่า ทำไมจึงพูดเช่นนั้นหลวงปู่จึงพูดเช่นนั้น ใครๆก็ทำได้ พระปลอมเขาก็ทำเอาเป็น มาติดหน้าอก นี่แหละคือผลเสีย จะไปตรวจกันยังไงทั่วถึง มันตรวจไม่ได้ ทำให้ยุ่งเหยิง ไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของพระทั่วประเทศ ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงนะยุ่งตายเลย เพราะเดี๋ยวนี้พระไม่ย้ายสังกัดนั้น มันเกินครึ่ง สมมติว่าพระ300,000 องค์นั้น พระที่อยู่ในสังกัดนั้นไม่เกินแสน นอกนั้นก็ไปอยู่วัดวาอารามอื่นแต่ไม่ได้ย้ายสังกัด ถ้าทำเช่นนั้นก็เรียกว่าวิ่งกลับไปหาสังกัดเดิม แล้วมีอะไรล่ะประทับตาของเจ้าคณะอำเภอกีปะทะ ทำความเดือดร้อนเปล่าถึงอย่างไรก็แก้ไขไม่ตก หลายครั้งหลายขาแล้วแม้แต่มีตำรวจพระก็ยังแก้ไขไม่ได้ เรื่องเหล่านี้ก็ช่าง อันนี้พูดเป็นภาพรวมๆต่อไปสำหรับบทพระกรรมฐานนั้น เมื่อเราทำกายคตาสตินั้น ทุกวันทุกวันต่อไปภายหน้านั้น ให้มองดู ให้มองดูเงาของตัวเอง เงาของคนเราหรือของสรรพสัตว์นั้น มีสองเงา เงาทางร่างกาย เมื่อเราออกจากร่มไป ออกไปตากแดด ไปแดดเราจะเห็นเงาตัวเอง คือเงาทางร่างกาย ส่วนเงาของจิตคือตัวอารมณ์ท่านี้ อันนี้จับต้องไม่ได้เลย พระพุทธองค์ท่านจึงทรงตรัสได้ว่า นั่นละทานไม่มีผู้ให้และผู้รับมีอานิสงส์มากมายก่ายกอง ทานอย่างไรไม่มีผู้ให้และผู้รับ คือทานอารมณ์นะทานอารมณ์ ที่เราคิดไปนะ ผู้รับก็ไม่มีผู้ให้ก็ไม่มีหมายความว่าเราทานเงาใจเงาจิตของตนเองผลสุดท้าย ก็ทำลายจิตของตนเองให้ขาดสติลงไปให้ได้ อย่างหลวงปู่เคยเทศเคยทำมาแล้วก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจ บทพระกรรมฐานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ไม่ใช่บทตื้นๆแต่มีมากมายก่ายกอง ยกตัวอย่างเช่นประเทศอังกฤษก็มีเช่นประเทศอเมริกาก็มี ไต้หวันก็มี ลัทธิเลยกลายเป็นลัทธิ ทางมาเลก็มีแต่นับถือศาสนาแบบมหายาน ซึ่งพระเจ้าคุณองค์หนึ่งเอาเข้ามาก็เลยว่าเลยเผยแพร่ไปทางนั้น มหายานก็จริงแต่ว่ามัน <coughs> ปล่อยวางได้หรือเปล่าปล่อยวางได้แต่ตัวหนังสือ เหล่านี้เป็นต้น ไม่ได้ปล่อยจริงคือว่าไม่ได้ขาดสันติได้ โดยการเพียรเพ่ง เรื่องเหล่านี้พระพุทธองค์ทรงทำมาหมดเกลี้ยงแล้ว ทำไมยุคปัจจุบันนี้จึงไม่เฉลียวใจ ว่าอะไรเป็นอะไรการปฏิบัติธรรมของหลวงปู่ก็เหมือนกันแต่ปางก่อน ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย นั่นแหละพระพุทธองค์จึงทรงตรัสว่า ฌานและปัญญามีในผู้ใดผู้นั้นปฏิบัติใกล้นิพพานเทียว คำว่าใกล้นิพพานนั้น คือว่าถูกต้องตัวนิพพานคือความดับ เข้าสู่กระแสแห่งความดับขาดสันติลงไป หลวงปู่ก็พูดมาแล้วสำหรับเป็นพระ อริยบุคคลที่เป็นพระกับพระอริยบุคคลที่ เป็นฆราวาสนั้นแตกต่างกันหลวงปู่เคยพูดไว้ พระอริยบุคคลที่เป็น เรียกว่าพระเหมือนกันนะ ตั้งแต่โสดาสกทานาคามี ยังครองเรือนอยู่ได้ แต่พระอรหันต์นั้นต้องช่วยพระองค์เผยแพร่ธรรม อยากย้อนกล่าวให้ฟังครั้งสมัยพุทธกาล ก็มีคนทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ว่าตั้งแต่ ปางก่อนหมายความว่าพระพุทธองค์ยังมีพระชนอยู่นะตอนนั้น พระวินัย ก็ยังไม่ได้บัญญัติ ทำไมพระอรหันต์จึงมีมากบัญญัติไม่มาก แต่เมื่อบัญญัติสิกขาพระวินัยหมายความว่าต้องอาบัติ227 ข้อทำไมพระอรหันต์จึงมีน้อย ลดน้อยถอยลง พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่านั่นแหละ เพราะคนยุค ต่อไปนี้คือว่า ผู้อะไรล่ะผู้ไอ อินทรีย์แก่กล้านั้นจะมีน้อยลงน้อยลงทุกขณะพระพุทธองค์จึงทรงตรัส พระวินัยขึ้นมาเพื่อให้อยู่ในขอบในข่าย เหมือนที่ว่า นายช่างเขาร้อยพวงมาลัยไว้นะ ให้เป็นหมวดเป็นหมู่ ร้อยให้สวยงาม เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เราจะกล่าวย้อนต่อไปอีก <coughs> บทพระกรรมฐานก็ ขึ้นให้ขึ้นแล้วแต่ พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่านะ อันนี้เป็นข้อที่ บางสายบางสำนักเขาใช้กัน พระองค์ก็บอกว่าอย่าให้เชื่อตามตำราอย่าให้เชื่อตามบุคคล อย่าให้เชื่อตามอุปัชฌาย์อาจารย์ ต้องเชื่อด้วยเหตุด้วยผล คำว่าไม่เชื่อนี้ ไม่ได้หมายความว่าปฏิเสธทีเดียว เราต้องเข้าไปพูดปฏิบัติ ให้ถูกต้องตามคันลองของธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นละมรรคแปดของพระองค์ที่วางไว้ เริ่มต้นตั้งสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะสัมมาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ รวมลงแล้วเรียกว่าพลังทั้งแปดนี้ ยังเป็นโลกีวิสัยอยู่ให้รวมลงเป็นสติตัวเดียวสตินทรีย์ฌาน เรียกว่าสายฟ้าผ่า เรียกว่ากว่าจะรวมตัวกันได้มันจะของง่าย เราต้องค่อยทำค่อยเป็นค่อยไปค่อยฝึกค่อยฝน ละคนยุคปัจจุบันนี้จึงว่า <coughs> ต้องอาศัยความ ทรหดอดทนแข็งแกร่ง เริ่มต้นให้แข็งแกร่งทางร่างกาย <coughs> เมื่อกายของเรายังหนุ่มยังแน่น ก็จะมีพลังใจสู้ อีกประการหนึ่งนั้น หลวงปู่ก็จะพูดว่าแล้วแต่ความต้องการ ความต้องการของบุคคลนั้นในโลกนี้ไม่เหมือนกัน บางคนก็ต้องการค้าขายเจริญร่ำรวยไปทางโลก บางคนก็ต้องการปฏิบัติธรรมเพื่อความสุขความเจริญไปชั่วครั้งชั่วขณะ อันนี้ก็ไม่ว่ากัน บางคนก็เรียกว่า จะปฏิบัติธรรมให้ถึงที่สุดอยู่แต่ว่า แต่ส่วนมากแล้วว่าถึงนิพพานกันทุกสำนักไม่รู้ผ่านอิท่าไหนนะ หลวงปู่ก็ไม่รู้ด้วย ฉะนั้นการเพียรเพ่ง ฌานสมาบัตินั้นไม่ใช่ของง่ายเพียรเพ่ง เรียกว่าทำเอาเป็นเอาตายกัน คำว่าเอาเป็นเอาตายนี้ ก็หลวงปู่ก็จะพูดให้โอวาทว่า สมัยหลวงปู่ประพฤติธรรมกรรมฐานนั้น หลวงปู่ไม่ได้ทำเอาเป็นเอาตาย แต่เขาเป็นไปเองโดยอัตโนมัติโดยธรรมชาตินะ หลวงปู่จึงแต่งกลอนขึ้นไว้ว่า <coughs> แต่งกลอนเพื่อเทิดทูเพื่อเชิดชูองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะ อภิวาทบาทบงองค์สมพุทธ ที่ดลใจให้รู้จุดขุดอนุสัย พาพ้นห่วงบงโลกีราชีไฟ พบโลกใหม่ได้ชื่นชมล่มโพธิ์ทอง อันนี้หลวงปู่แต่งหมายความพระองค์ ดลบันดาลให้รู้จัก ว่าจิตใจหรือความคิดเกิดจากตรงไหนกันแน่ ส่วนสำนักอื่นก็แล้วแต่เขา ว่าหัวใจมีสี่ห้องเกิดจากหัวใจด้านซ้าย อะไรเหล่านี้เป็นต้น คนจึงงมฟ้างมดินไปหมด ไม่ถูกต้องเลยอันนี้เชื่อตามตำรา เชื่อตามบุคคลอยู่ล่ำไป เขาจึงมาเพ่งตรงหัวใจทีนี้ ตรงวัดอะไรที่สุพรรณก็เหมือนกัน มาเพ่งตรงหัวใจปานกันนั้นเขาก็โด่งดัง สัจธรรมที่แท้จริงขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นโอ้ไม่ได้ใช่นะ เรียกว่าให้ถูกต้องที่สุด พระองค์เบื่อหน่ายในการครองฆราวาสวิสัย พระองค์ไปเห็นที่ว่าคนเจ็บคนแก่คนเจ็บคนตาย พร้อมทั้งบรรพชิตพระองค์จึงตัดสินใจตัดสินพระฤทัย เสด็จออกทรงผนวดจนได้ตรัสรู้ในปีที่6แต่ทุกวันนี้ยุคปัจจุบันนี้ เรียนทางโลกเข้ามานิดหน่อย ก็ตั้งตนเป็นเกจิอาจารย์สั่งสอนให้ถึงมรรคผลนิพพานอย่างโน้นอย่างนี้ มันเลยกลายเป็นว่า ตรัสรู้ตามตัวหนังสือ ไม่ใช่ตรัสรู้โดยที่สภาวะมีสภาวะรองรับแต่ประการใด เมื่อมาเปรียบเทียบแล้ว การแต่งหนังสือของหลวงปู่นั้นไม่มีการวกไปวนมา เรียกว่าไม่มีการย้อนหลัง คือแต่งลวดไปเลย นี่จึงเป็นการที่ถูกต้อง ฉะนั้น ท่านก็คงได้ยิน ญาติโยมคงได้ยินในโทรทัศน์หรือจีปาถะ ส่วนมากนะส่วนมาก หลวงปู่ว่าถ้าเทศระดับ ที่เขาเทศในโทรทัศน์ ก็มีหลายวัดหลวงปู่ไม่อยากเอ่ยชื่อ ถ้าระดับนั้นมันก็ระดับเดียวกันกับทุกศาสนา สอนคนให้เป็นคนดีทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดี แต่ศาสนาพุทธของเรานั้น สอนยิ่งขึ้นไปกว่านั้นให้ถึงมรรคผลนิพพาน ให้รู้จักทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเหล่านี้เป็นต้น จึงจะเป็นของแท้ของจริงของประเสริฐที่แท้จริง ในพุทธศาสนาของเรา แต่ศาสนาอื่นเขาก็สอนให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดีเหมือนกัน ท่านก็คงจะได้ยินแล้วเช่นประเทศอินโดนีเซีย เรียกว่าข้างในศาสนาพวกศาสนาหนึ่งรบกับศาสนาหนึ่ง ตายไปแล้วต้องพันกว่าคนถึงขนาดนั้นแหละคลั่งในศาสนา คลั่งในลัทธิหมายความว่าเทพเจ้าเขาสั่งให้ทำเช่นนั้นเขาว่างั้นนะ จริงๆคิดยังไงเขาไม่รู้จริงเท็จยังไงก็ไม่รู้เขาละ เขาพูดอย่างนั้น ทางประเทศอินเดียก็ลบลาฆ่าฟันกันเรื่องศาสนาไม่รู้ว่า ศาสนาไหนถูกศาสนาไหนผิดกันแน่ ส่วนศาสนาพุทธนั้น เรียกว่าสูญพันธุ์ก็ว่าได้อยู่ที่ประเทศอินเดีย ก็เปรียบเทียบให้ฟังว่า